สวัสดีจ้า
ฮัลโหลครับ
ค่ะ ว่างบ่จ้า
โอ้ผมอาบน้ำอยู่
ว่างบ่
ตอนนี้อาบแล้วแล้วเรียบร้อยบ่ลืมสิ
0660 ล่างจังไดไปออก16บัดนี้หึมันเป็นตาซังแท้ล่ะ
เอียงก็
ให้6006ล่างคือไปจังซั่นเนาะเข้าแตะเลขแล่นเสียดายหลาย
โน่นล่ะไปเขาเล่าอีกแล้ว เขาน้อยอีกแล้ว
โอ้ยคือสิสนุก
โอ้ยเป็นบ้าไปแต่ทางต่างประเทศอยากไปเฮ็ดบุญเรียกตัววาสนาอย่างก็อยู่หุ่นดู
สงสัยสิขึ้นแต่เครื่องบินล่ะเนาะ จ้าก็ถือว่า
ไปเขานอก
จ้าถือว่าเลขวิ่งนี่แม่นอยู่เด้เนาะค่ะฟัน6ตัวเดียวโคโลเข้า6ล่าง
เอ อ วิ่งเข่าอยู่วิ่งล่างก็วิ่งล่างก็เข้าวิ่งบนก็เข้าแต่หากไม่ได้เล่นเลขวิ่งต่อไปจะหากินทั้งเลขวิ่งแต่ละมั้ง
จ้า จ้า นี่ โอ้ยแล่นบ่หันดอกจ้าทุนบ่หลายแล่นบ่หันเด้วิ่งบ่หันคือเขา
เออ
จ้าแต่ว่า
เอ อก็
เลขน้อยหางจ้า
ลงทุนสัก นิดสักหน่อยนึงก็พอแล้ว
งวดนี้ก็ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว งวดนี้7วิ่ง7เด้อคนเดียว
งวดนี้วิ่งบน 7
ผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งรถเด้อ7น่ะ
วิ่งบนบ่จ้า 7อ่ะ
ครับ ครับข้างบนนี่แหละ
จ้าวิ่งบน 7จ้า
ก็ วิ่งบน7งวดไอ้วันที่16เนาะ16 ไอ้กรกฎา
ค่ะ ค่ะ จ้า16กรกฎาคม66จ้า
อันนะวิ่งบน7
ค่ะ
ไอ้ เลข3ตัวก็มี เลข3ตัวก็ มีอัน ไอ้9 0 เอ้ยบ่แม่นว่าผิดไป597
9 597
97
จ้า
597ครับแล้วก็ ไอ้ตัวกันก็797คือเก่าน่ะเพียงแต่ว่าร้อยเปลี่ยน เป็น097
097นี่กันไว้
3แล้วอีกทางหนึ่ง397
397
ครับ สรุปแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวนะแต่เปลี่ยนหลักร้อยให้ซื่อๆ
ค่ะก็คือว่า
เพราะว่าหลักร้อยนี่จักจังไหนจักจีศูนย์จีมาหรือเก้าจีมา
โอ
หรือห้าจีมาก็บ่รู้แต่หลักร้อยนะ
้ ค่ะ จ้า
ครับทางหนึ่งอันนี้717
717ค่ะ
ครับเพื่อหางนี่หางเดียว
ค่ะ
ส่วนข้างล่างบ่ข้างล่างนี่ได้57ตัวเดียวโคโล
โอ้ 57เม็ดเดียวโคโล จ้า
57นั่นแหละโคโล
และ วิ่งก็วิ่ง 7เตี่ย
แล้วก็ วิ่ง8
วิ่ง8ข้าง
58อีกหางหนึ่ง
วิ่ง8ข้างล่าง57 58แม่นบ่จ้า
ครับ ครับ58เพื่อไว้เพื่อ58
ค่ะ
แล้วเพื่ออีกหางหนึ่ง
จ้า
ไอ้07
07
ครับ 07
จ้า
แต่เลขวิ่งนี่ เลขวิ่ง วิ่งเฮ็ดได้นะ คำนวณได้นะ ก็คือ 8 แต่จักสิมาบ่มา แต่บ่รู้เลขวิ่งก็ได้ แต่หากใจอันเอ็นเอียงไปทางเลข 7 หลายกว่า เลขล่างก็ได้ เลขบนคือกัน ย่าน 7 ล่าง 7 บนอยู่
โอ้ แต่ว่าตามสูตรนี่เฮ็ดได้คือล่างนี่ วิ่งนี่ 8 แต่ว่าในจิตในใจนี่ วิ่ง 8 อันมักทั้งบนทั้งล่างนี่ 7 ตัวเดียวโคโล
ครับ และไอ้ข้างบนคือกัน ข้างบนนี่ตามหลักสูตรที่เฮ็ดได้นะก็คือ 717 แต่หากเลขมันเด่นที่สุด มันเด่นและเลขกระแสดังพร้อมทั้งดังทั้งเด่นก็คือ 097
อ๋อ ค่ะ
กับ 597
จ้า 097
มันตรงกับเลขไอ้เฮ็ดเอา ตรงกับเลขคำนวณเอา
โอ้ ค่ะ ก็คือ
นั่นแหละ แต่เลขเฮ็ดได้นะ คิดว่ามันบ่ค่อยเด่นปานใด บ่ค่อยเด่นส่ำเลขดัง
จ้า
แต่หากเลขดังอาจจะซื้อยาก แต่เลขคำนวณได้น่าจะซื้อง่าย มันอยู่จังซี่ล่ะ สับสนกัน
จ้า
สลับซับซ้อน
แต่ว่าแล่นวิ่งบนนี่ให้ 7 ตัวเดียวโคโลเนาะ
7 โคเดียวโคโล
แต่ว่าเลข
แล้วก็คิดว่า 7 เนี่ยใส่ไปโลด 97 ว่าง่ายๆ คือ 97
97
กลับเอา เอาเอง
ก้า 97 79 นี่กลับไปกลับมาเอา แล้วก็ถ้าผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆ ก็มาจับใส่เอาเลยแม่นบ่จ้า
ครับผม คันหาหลักร้อยบ่ได้ก็หลักร้อยที่ผมหาให้ก็มีอยู่ หลักร้อยผมหาให้ก็มี 597
จ้า
แล้วก็ไอ้ 397
จ้า
097
จ้า
ส่วนที่เฮ็ดได้นะคือ 797
จ้า
797 กับ 717 นั่นอันนี้เฮ็ดได้ อันนี้เฮ็ดเอา โอ้ แต่นอกนั้นเป็นเลขหามาใส่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วเลขมันคล้องจองกัน หามาใส่
จ้า
มันตรงกับเลขที่เฮ็ดเอานะ ไอ้เลขหามาใส่ก็ได้ มันตรงกัน ไอ้ข้างล่างคือกัน ข้างล่างไอ้เฮ็ดได้ ไอ้วิ่ง เลขวิ่งตามหลักแล้วมัน 8 แต่ในเลขมันได้คล้องจองก็เลยเอา 7 มาใส่ 7 เนี่ยเป็นเลขที่คล้องจอง เลขที่มัก
จ้า
7 เนี่ย
ค่ะ
ส่วน 57 เนี่ยคือตัว 57 นี่ตัวเต็งเด้อ แต่ 57 เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
57 ตัวเต็ง
จ้า คือหนักๆ นี่เม็ดเดียวนี่ 57 โลด ต่อยไว้ 58 กับ 07 จ้า
ครับ 58 นี่เป็นเลขเฮ็ดเอา แต่มันบ่ เฮาบ่มั่นใจกับเลขเฮ็ดนะ มั่นใจกับเลขหา
จ้า
เลขหามันคือสิชัวร์กว่าเลขเฮ็ด
อ๋อ ค่ะ
ส่วนข้างบนนะ ข้างบนมั่นใจทั้งหมดเลยล่ะ จักสิเฮ็ดจังได๋ มันฮักพี่สิได้น้องนะ กะทิ้งก็ได้
โอ้
ก็เลยบ่ปะ
คือปะทิ้งบ่ได้ ต้องเอาเบิดคู่โต
ครับ ครับ ข้างล่างคือกัน ก็เอาเลขเฮ็ดได้นำ กับเลขหาได้นำ เอามาใส่กัน
จ้า
ก็หักทั้งเบิดนะ เฮาสิปล่อยถิ่มก็เสียดาย
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ตามนี้เนาะ ที่เลขให้มาก็ได้ งวดว่างหันก็แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อ เลขแล่นเนาะ
ครับ
จ้า
งวดว่าหันเลขแล่นก็เข้าอยู่เรื่อยล่ะ เพียงแต่ว่าเลขจับคู่ให้ไปตกประเทศนอก
โอ้ เนาะ
โอ้ย ตกประเทศนอกทั้งน้อยทั้งลาว
นั่นแล้ว
จับให้ก็ได้จับคู่ให้ยามใดตกประเทศนอกซุเทื่อเลย
ค่ะ
มัก จับเอาเองนำแน่
มักขี่แต่เครื่องบินจังซั่นติ จ้า
ครับ เขามักสบายเด้ มักขี่เครื่องบิน
จ้า แต่คือเก่า
เขาบ่มัก เขาบ่มักย่างแถวทุ่งไร่ทุ่งนา เขาอยากมักไอ้ขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ คันแม่นผู้ใดอยากไปทางเพื่อนบ้านก็สามารถตามเบอร์โทรเนาะ สิปักให้คือเก่า
ครับ
จ้า
เบอร์โทรตอนนี้โทรได้แล้วเด้อ ตอนนั้นมันมีปัญหา มันติดขัดอยู่ ไอ้ซิมเนี่ยมันไอ้ทองเหลืองทองแดงหยังมันลอก ก็เลยไปศูนย์ ศูนย์ก็เปลี่ยนให้ใหม่ว่าซั่น
จ้า
เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วบัดนี้ใช้ได้แล้ว โทรได้ โทรเข้าโทรออกได้คือเก่าแล้ว
ยังเป็นเบอร์โทรเดิมแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ เบอร์โทรตัวเก่าน่ะ ใช้ได้แล้วคือเก่าแล้วว่าหันใช้บ่ได้
โอ้
สะดุดไปเป็นเดือนพุ้น
โอ้ ค่ะ ทวนเบอร์โทรให้แน่
และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้เอฟซีที่ว่าติดตามก็หายจ้อยไปนำ เบอร์โทรใช้บ่ได้ก็เลยหายไปนำเลย
โอ้ ค่ะ
ครับ แต่นี่ใช้ได้แล้ว ใช้ได้ก็มีบางคนก็ย้อนกลับมา
จ้า
ทดสอบเบิ่งก็โทรได้ ก็ใช้ได้ ก็ติดต่อก็อยู่แต่บางคนก็หายไปเลย
ค่ะ ค่ะ ทวนเบอร์โทรให้อีกจักเทื่อแหน่จ้า
เบอร์โทรก็ 063
063
650 650 0020 นี่ใช้ได้แล้ว ปกติแล้ว
0020 เนาะจ้า
ครับ ครับเพิ่งจะใช้ได้อยู่ประมาณบ่ทันพอเดือนเนาะ
จ้า อ๋อ
ใช้ได้ปกติ
ค่ะ
ครับ
จ้า
สาวบ้านนาอยู่ดีมีแฮง สุขภาพดี ถืกเลขถืกเบอร์
สาธุ
ครับ
จ้า
แล้วก็ให้เอฟซีทุกคนที่ฟังสาวบ้านนาอยู่ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ถืกเลขถืกเบอร์
จ้า เช่นกันเด้อค่ะ รักษาสุขภาพจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ